คนนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะฮะก็วันนี้มาร่วมงานกับทาง AEON นะครับผมก็เป็นครั้งที่ หลายๆครั้งแล้วที่มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง AEON แล้วก็จะบอกว่าวันนี้แฟนๆนี่คึกคักมากๆนะครับผมหนาแน่นมากๆวันนี้นะครับผมสวัสดีด้านบนด้วยนะจ๊ะ เห็นเขาหรือเปล่า ไม่ถามข้างล่างนะครับผม ด้านบนโอเคนะ นะครับถ้ามองไม่เห็นลงมาข้างล่างได้นะแต่ข้างล่างค่อนข้างจะแออัดนะครับผม มองอยู่ไกลๆแต่ว่าหัวใจส่งไปถึงนะจ๊ะ อยู่ข้างล่างก็ได้เห็นได้ข้างหน้านะครับผมฮะ สวัสดีด้านข้างด้วยนะจ๊ะ นะครับวันนี้ก็มาร่วมงานนะครับผม AEON Thanks Day นะครับผมเป็นงานขอบคุณลูกค้าของทาง AEON นะครับผมไหนใครที่นี้เป็นลูกค้าของทาง AEON บ้าง โอ้โห แสดงว่ายังมีอีกหลายคนที่ต้องมาสมัครเป็นลูกค้าของทาง AEON นะครับผมง่ายๆครับเพียงแค่คุณมีบัตรประชาชนหนึ่งใบเท่านั้นนะครับผมก็สามารถมาสมัครเป็นสมาชิกของทาง AEON ได้แล้วนะจ๊ะเอาละครับวันนี้ผมกนภัทรก็มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะครับประมาณสี่สิบห้าเพลงได้ในวันนี้นะครับ แต่ว่าเราจะรวบรัดเหลือแค่สี่เพลงเท่านั้นนะครับผม เพลงต่อไปครับเพลงนี้ผมมอบให้กับทุกคนแล้วกันเชื่อว่าน่าจะเคยฟังกันนะครับเพลงนี้รักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับ อันนี้อากาศร้อนหรือว่าไฟแรงครับเนี่ย ขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้า สวัสดีด้านนี้ด้วยนะครับผมทักทายกันหน่อยนะ เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรดังๆต่อให้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไร หนัก แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คื ความรักที่มีต่อเธอ ก็จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป โอ้ แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักต้องเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย ขอบคุณมากฮะ